พี่น้องครับ เงานี่ครับพี่น้อง โอ้ย ว่าแม่นดอกไม้ครับพี่น้อง เงาเดียวเด้อครับนี่ เดี๋ยวปาดดินออกก่อนครับ เบิ่งครับพี่น้อง งามแฮงครับผม นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ย ตัวนี้ อวบแฮงครับพี่น้องครับ ตันๆสวยๆเลยครับผม อีกสองดอกครับผม โอ้ย ฝาแฝดครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆคือเก่าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับผมสวัสดี FC ทุกๆท่านทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผม วันนี้ก็มาพ้อกันในบรรยากาศใกล้สิเที่ยงครับพี่น้องของวันที่ 16 เมษายน 2567 ครับผม พาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดครับมื้อนี้พิกัดป่าบ้านสังหอมครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม มาลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นจังไดพ่อน้ำมนต์ก็บ่ค่อยฮู้ป่าบ้านสังหอมปานใดเด้อครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คือผมปักหมุดไว้เรียบร้อยครับผม ป้องกันการหลงป่าครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นนำกันครับว่าสิเป็นจังไดครับผมลุยพร้อมๆกันเลยครับ ลุ้นไปนำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับขอกำลังแรงใจให้พ่อน้ำมนต์คนตกปลาหาเห็ดนะเด้อครับผมมาผู้เดียวครับมื้อนี้ บางคนเพิ่นก็กลับลงเมือแล้วครับพี่น้อง บางคนก็หมานบางคนก็บ่หมานครับผม โอ้ย เป็นจังหมานเลยเด้อครับพี่น้องบัดนี้เว้าไปเว้ามาก็ได้ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดบดดินครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับ เอา ถือว่าหมานแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมาเก็บกันเลยครับผม กำลังจมหาเห็ดเนาะครับพี่น้องครับ พอแล้วครับผม เอาดอกนี้คือเหี่ยวๆเนาะบาน แต่ว่า น่าสิใส่ได้อยู่ครับพี่น้องครับ เก็บไว้บ่ได้ครับพี่น้องเพิ่นอยู่ในต้นนั้นหญ้าสามเหลี่ยมนี่ครับผม ย่านบาดมือครับพี่น้องครับ ถือว่าหมานแล้วครับพี่น้อง จุ่มแรกครับผม เดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับ เถื่อมีหมู่เพิ่นครับพี่น้องครับ บรรยากาศก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มครับพี่น้อง แนมยากยากครับผม ดอกหนึ่งครับพี่น้องครับ ดอกงามอยู่ครับผม เขาเจ้าเคลียร์ไว้ครับพี่น้อง ไม้นี่ผมบ่เคยเข้าจักเทื่อครับผม มายามใดก็ขี่รถผ่านตลอดครับ แสดงว่าฮ่มนี่เห็ดออกอยู่ครับพี่น้อง เขาเจ้าเคลียร์มนเบิดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเลาะเล็มนำก้นเพิ่นก็ได้ครับพี่น้องครับ เทื่อหมานครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ขออนุญาตดึงเอาเลยก็แล้วกันครับผม นี่อีกครับ ดอกเริ่มเหี่ยวแล้วครับพี่น้องครับ แสดงว่าเพิ่นออกเคิงแล้วครับ จุ่มนี่ นี่อีกดอกหนึ่งครับผม แต่ว่าก็ยังแกงได้อยู่ครับพี่น้องครับ พ้ออีกครับพี่น้องครับ เบิ่งสีดอกเห็ดกับใบไม้ครับพี่น้อง แนมยากยากครับผม นี่อีกครับ นี่ครับ เอ้า นึกว่ามีส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมตั้งกล้องดีๆก่อนครับผม ง่าไม้ทับเพิ่นไว้ครับพี่น้อง โอ้ย จุ่มนี่สามดอกครับผม งามอยู่ครับพี่น้อง นี่อีกครับ เก็บหม่องละหน่อยละหน่อยไป เดี๋ยวก็ได้พอแกงเองล่ะครับพี่น้องครับ ไปครับผม ลุ้นนำกันต่อครับ แนมเห็นระยะไกลอยู่พู้นครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเขาไปเก็บครับผม แต่ว่าแนมเห็นล่ะครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้องครับ อาจสิบ่ชัดปานใดเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในฮ่มครับผม โอ้ย ตัวนี้ได้แต่ดอกแล้วครับผม ขาเปื่อยแล้ว พออีกแล้วครับพี่น้อง ดอกยังสดอยู่ครับพี่น้องครับ เอ้าตัวนี้คือ งอติดพื้นจังซี่เนาะบาด เอาได้อยู่ครับผม สามดอกกับดอกนี้หน่อยครับพี่น้อง พออีกครับ โอ้ตัวนี้ขายาวอยู่ครับพี่น้อง งามๆเลยครับผม สองดอกครับ นี่อีกครับพี่น้องครับ นี่ครับผม สองดอกครับ พี่น้องครับ เบิ่งเงานี่ครับพี่น้อง โอ้ย ว่าแม่นดอกไม้ครับพี่น้อง เงาเดียวเด้อครับนี่ เดี๋ยวปาดดินออกก่อนครับ ปาด เบิ่งครับพี่น้อง งามแห้งครับผม นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ยตัวนี้ อวบแห้งครับพี่น้องครับ ตันๆสวยๆเลยครับผม บอกพี่น้องไว้จังซี่นะครับว่าหมายนี่ผมบ่เคยเข้าจักเทื่อแล้วก็ผมบ่ฮู้ป่า หมายของป่าเห็ดบดดินครับพี่น้อง ผมอาศัยว่าป่าซี่หม่องใดผมย่างใส่ป่าซี่เลยครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นมักออกนำป่าซี่ครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับ ออกใหม่สดๆครับพี่น้อง โอ้ย ขาตันๆอวบๆครับผม ยังบ่ทันบานเลยครับพี่น้อง บดดินงามๆครับ พี่น้องครับ พอจุ่มนี่งามแห้งครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม งามแห้งพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ก็จุ่มหนึ่ง นี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ ใกล้ๆกันครับพี่น้อง เอาหมานแล้วผมบาดนี่ เดี๋ยวมาเก็บกันเลยครับพี่น้องครับ โอ้ยเงานี่กับปานดอกไม้คือกันครับพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องครับ ปาด ปาดจังไดเนาะบาน เอา ปาดออกหลายๆก็แล้วกันครับพี่น้อง จังล่างง่ายครับผม นี่ดอกนึงครับ โอ้ยดอกนี้ก็ออกใหม่ด้วยครับพี่น้อง ยังบ่เบิดครับพี่น้องครับ ยังมีอีกครับผม อุ้ย ตัวนี้ก็สดๆเลยครับพี่น้องครับ งามๆครับผม อุ้ย ดอกใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ว่ายังสดอยู่ครับพี่น้องครับ เบิ่งเพิ่นเบียดฮากไม้ขึ้นมาครับพี่น้อง สองดอกครับ ออกใหม่ๆครับผม ยังเป็นสีดำๆอยู่ครับพี่น้อง ภาพอาจสิมืดๆแหน่เด้อครับ อยู่ในฮ่มไม้ครับพี่น้อง นี่ครับ อีกสองดอกครับผม โอ้ย เห็ดฝาแฝดครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆคือเก่าครับพี่น้องครับ พ้ออีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับ จุ่มงามๆคือกันครับพี่น้อง บานใหม่ครับผม นี่ครับ กำลังงาม กำลังพอดีกินเลยครับผม อ๋อ อีกครับผม โอ้ย เงานี่ สี่ดอกครับ เงานี่ครับ นี่ครับผม ยังมีอีกเด้อครับผม ใกล้ๆกันครับ นี่อีกครับผม พอแล้วครับผม ย่างไปย่างมา มาพ้อใกล้ๆหม่องเก่าครับพี่น้อง ดอกงามอยู่ครับผม นี่อีกครับ สองดอกครับ เจออีกสองดอกครับพี่น้องครับ บานใหม่ครับพี่น้อง เพราะว่าสีเพิ่นยังออกคล้ำๆอยู่ครับผม ถ้าเพิ่นบานเหิง บานเหิงแล้วนี่ สีสิคือกันกับใบตองเลยครับพี่น้อง แนมยากครับแบบนั้น แบบนี้สีเข้มๆนี่เห็นง่ายอยู่ครับ พ้ออีกจุ่มหนึ่งครับพี่น้องครับ ดอกงามอยู่ครับผม โอ้ยเบิ่งพี่น้อง เป็นเงาเลยครับผม งามๆครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับบาดนี้กัดหาไปหามากับมาฮอดหม่องจอดรถแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจังใดเดี๋ยวไปสรุปเพจให้เบิ่งตรงจุดจอดรถกันแล้วกันครับผม ครับพี่น้องครับตอนนี้ก็มาฮอดจุดจอดรถแล้วครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับมื้อนี้ว่าหมานซำใดครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ เก็บไปเก็บมาก็ได้ครึ่งกระตาเลยครับพี่น้อง ครึ่งกระตาครับผม แต่ว่าถ่ายจังสีอาจสิแนมเบิ่งคือบ่ครึ่งครับพี่น้อง แต่ว่าได้ครึ่งกระตาครับพี่น้องครับก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง เป็นเห็ดบดดินล้วนๆครับผม ไม้ที่บ่เคยเข้าบ่เคยมาก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้ก็คือสิได้ออกจากป่าแล้วครับผมก็สิได้โง่โค้งเข้าบ้านพุ่นละครับพี่น้องครับมื้อนี้สรุปแล้วก็ถือว่าหมานครับพี่น้อง เพราะว่าตรงจุดนี้โซนนี้พ่อน้ำมนต์บ่เคยเข้าเลยครับผมบ่เคยเข้ามาหาเลยครับก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องครับ เป็นป่าใหม่โซนใหม่ที่ผมบ่เคยมาครับพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจเด้อครับผมขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมจนจบคลิปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำเด้อครับผมเป็นกำลังแรงใจให้ช่องคนตกปลาหาเห็ดนำแน่ครับสำหรับมื้อนี้ก็คือสิหมานส่ำนี้ครับพี่น้องครับโชคดีมีเงินใช้สุผู้สุคนครับผม สวัสดีครับ